สวัสดีครับ พี่น้องสุพีสุคนครับผมผมผมบ่าวกิตเขาครับมื้อนี้ก็โอ้ย บ่ได้ถ่ายคลิปลง YouTube เฮิงนะครับ ช่วงนี้บ่ได้อยู่บ้านครับ มาเฮ็ดงานอยู่ แถวในเมืองเดี๋ยวนี้บ่บอกว่าหม้องใดเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปลงพี่น้องเฮ็ดแต่งานพี่น้องมาอยู่ในเมืองครับ เพราะว่าอยู่ในบ้านครับ มันบ่ค่อยมีรายได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนั้นก็เฮ็ดเฮ็ด YouTube ครับเฮ็ดคลิปลงเพจนี่แหละครับ แต่ว่ามันบ่ค่อยมีคนเบิ่งครับแต่กี้ เดี๋ยวนี้ก็บ่มีคนเบิ่งคือเก่า <laughs> แต่ก็สิพยายามครับ <coughs> โอ้ยสมัครมากๆ หลายคนก็ถามครับว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดคลิปลง YouTube จักเทื่อเป็นหยังเพจเดี๋ยวนี้คือบ่เฮ็ดลงครับ เพจของผมครับจะเป็นแบบเกี่ยวกับเฮ็ดแบบกับ ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ก็เลยแบบพอมาอยู่ในเมืองปึ๊บครับเฮ็ดงานแถวในเมืองนะครับก็แบบ ผมก็บ่ค่อยได้ ลงคลิปลงแบบรูปหยังเลยเพราะว่า มันหาบรรยากาศคือแบบอยู่บ้านเราบ่ได้เนาะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ ว่าสิเฮ็ดคลิปกินว่ามาอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้ บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดครับพี่น้องลางเทื่อก็ได้เลิกงานมาจักเฮ็ดหยังกิน ก็จักเฮ็ดแนวใดครับ เฮ็ดช่วงนั้นก็เฮ็ดคลิปแบบเดินป่าครับหาผักหวานนั่นนี่ครับแต่กี้อยู่บ้าน แต่ว่ามันแบบ บ่ค่อยมีคนเบิ่งช่วงนั้น พักหลังมาก็เริ่มมีคนถามหาว่าเป็นหยัง คือบ่เฮ็ดคลิปแบบ ย่างป่าย่างหยังเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมบ่ได้อยู่บ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้เฮ็ดลงครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มาอยู่ในเมืองแล้วเดี๋ยวนี้ เพราะว่ามาเฮ็ดงานโรงงานครับ เพราะว่าอยู่บ้านมันบ่มีเงินเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะเพราะว่าผมก็ต้องส่งน้องเรียนน่ะนะก็เลยแบบ ออกจากบ้านครับมาเฮ็ดงานคือเก่า เพราะว่า กลับไปอยู่เรือน ได้หลายเดือนอยู่เดะ แต่ยังว่าครับ ถ้าว่าไผเบิ่งคลิปนี้ก็ผ่านไปคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่มาเห็นคลิปนี้ผมก็ได้ กดแล้วก็เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ในการเฮ็ดคลิปครับ ผมก็จะมีคลิปต่อๆไปครับ หลังจากผมเฮ็ดคลิปนี้ไปครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับทุกคนนะครับ ที่ว่าเขามาเบิ่งคลิปหรือว่าชมคลิปของผมนะครับ ผมก็ขอบคุณหลายหลายพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็ ใน YouTube ของผมนะครับเนาะผู้ติดตามก็ หากับพันกว่าพันพันเจ็ดร้อยกว่าคนครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ว่าเขามาติดตามนะครับ ก็ ขอบคุณที่ว่าแบบ ตอนแรกก็คิดว่าโอ้ยแบบผู้ติดตามคงฮอดพันดอกว่า พอเฮ็ดไปได้ระยะหนึ่งครับ ช่วงนั้นผมพอดีผมมาอยู่ใน เฮ็ดงานครับเฮ็ดงาน โรงงานได้เดือนหนึ่งมั้งผู้ติดตามขึ้นแบบ ขึ้นมามาแบบ เทื่อละยี่สิบมื้อละยี่สิบคนนี่มั้งครับ แล้วเดี๋ยวนี้ละหายไปแล้ว <laughs> เพราะว่าช่วงนั้นบ่ บ่ได้คลิปลงครับ มีแต่คลิปเก่าครับ YouTube ก็ได้ หลังจากมื้อนี้เป็นต้นไปก็จะมีคลิปใหม่ๆลงครับ ก็จะมีคู่มื้อเลยพี่น้องวันนี้ก็ได้ จะบ่ห่างเหินไปไสครับ ใดๆก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ ก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่ว่าเขาแบบ ที่ว่าถามหาผมนะครับว่าแบบ บ่าวกิตไปไสเพราะว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดคลิปลงเพราะว่าเป็นหยังคือหายหน้าหายตา เป็นหยังเพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบแต่กี้บ่เห็นลงคลิปเรื่อยแท้เพราะว่า ผมได้เห็นน้องชายผมเว้าครับกับแม่ผมเว้าเพิ่นเว้าบอกว่ามีคนเบิ่งคลิปมึงอยู่เด้อเพราะว่าอยู่เรือนน่ะเด้อเพราะว่าเขาท่าเบิ่งคลิปมึงอยู่เพราะว่า ผมก็ขอบคุณหลายๆครับที่ว่าเขามาเบิ่งคลิปผมเนาะ ผมก็บ่คิดว่าแบบคนจะมักคลิปผมเนาะตอนแรกอะไรที่ว่าเฮ็ดครับ ได้ๆก็ขอบคุณหลายๆนะครับก็ ขอนั่นครับหยุดแค่ที่นี้แหละเดี๋ยวรอบหน้ารอบในครับพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ